สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋าฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะะฟังคำเตือนกันเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ สิบสาม กันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะแอดลงสองสูตรนะคะก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะอ่าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะ อ่าหรือว่าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าในกลุ่มเราจะมีหลากหลายแนวทางเนาะไม่ว่าจะเป็นแนวทางหุ้นแนวทางเลขธูปนะคะ อ่าหุ้นต่างๆแอดก็อยากจะลงหน้าช่องให้เนาะเรื่องด้วยแอดก็ทำงานประจำนะคะพี่ๆจ๋าไม่มีเวลาแอดก็ทำเฉพาะในกลุ่มเนาะถ้าใครสนใจก็เข้าในกลุ่มได้เลยนะคะแอดมาแล้วก็แจ้งด้วยนะคะพี่ๆจ๋าแอดก็จะดึงเข้ากลุ่มอีกทีนึงเนาะทักมาส่วนตัวก่อนนะคะ อ่ะดูผลสรุปของวันที่ สิบสามอ่ะนะคะเดี๋ยวค่อยดูของวันที่ สิบสี่ เนาะซึ่งวันที่ สิบสาม แอดก็ให้เด่นที่ เจ็ด หก หนึ่ง ไปนะคะรูดที่ เจ็ด ในรอบแรกนะคะรอบเฉพาะกิจนะคะสอง เจ็ด เจ็ดนะคะล่าง หก หนึ่ง ตัวเด่นของเราจะมาหมดเลยในรอบแรกนะคะอ่ารูดที่ เจ็ด เนาะรูดที่ เจ็ด มาใน เจ็ด เจ็ด นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับสายเบิ้ลเนาะล่าง หก หนึ่ง หก มา หนึ่ง มานะคะ อ่าในรอบพิเศษนะคะแปดศูนย์ศูนย์ล่าง หนึ่งห้า เด่นที่ หนึ่ง มาอ่าบนนี้แอดหลุดไป ในรอบปกตินะคะหก หก หนึ่งอ่าหก หนึ่ง มาอีกแล้ว เด่นที่ หก มาเด่นที่ หนึ่ง มา หก มา หนึ่ง มานะคะส่วนล่าง ศูนย์ เจ็ด แอดมี เจ็ดศูนย์ นะคะมี เจ็ดศูนย์ มาในตัวกลับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะคะสามแปดเก้านะคะล่าง เจ็ดแปด เจ็ดแปด ตัวที่แอดเน้นแต่มารอบสุดท้ายเนาะพี่น้องจ๋ามารอบสุดท้าย เสียดายมากๆเลยแต่ก็ยังโอเคนะคะพี่ๆจ๋าในวันนี้รุ่นที่เจ็ดยังมาในสามคู่สามหน่อยนะคะค่ะเฉพาะ รอบพิเศษเนาะก็แตกสี่หน่อยนะคะยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตาม สายวิ่งสายชุดนี้นะคะวิ่งรูดเนาะอ่ะไปกันต่อนะคะของวันที่ สิบสี่นะคะพี่ๆจ๋าสิบสี่ สิบสี่มิถุนายนนะคะสองพันห้าร้อยห หกสิบหก อ่า ชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้ค่อยตามแอดเนาะหรือว่าพี่ๆที่เข้ามารับชมใหม่นะคะอย่าลืมเด้ออย่าลืมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะอย่าลืมกดอ่า ติดตามแอดด้วยนะคะแกกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะแอดอาจจะลงค่อยไม่ค่อยเป็นเวลานะคะพี่ๆจ๋าแล้วแต่เวลาที่ ทำงานว่างก่อนแอดค่อยปล่อยคลิปไปนะคะ อาจจะลงไม่เป็นเวลาเท่าไหร่แต่สูตรเม็ดเดียวแอดส่วนมากจะปล่อยอ่าช่วงเช้านะคะพี่ๆจ๋า อ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันในวันที่สิบสี่นี้นะคะว่ามีเด่นตัวไหนบ้างแอดจะวิ่งรูดไปที่ตัวไหนนะคะ อ่าเดี๋ยวค่อยไปดูในสูตรมัดรวมอีกทีนึงเนาะแต่อาจับคู่ในตารางนะคะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะเจ็ดจะมาอีกบ่พี่น้องแอดทำไมคำนวณออกมามีเจ็ดอีกมีเจ็ด ห้าแล้วก็สี่นะคะ แอดจะวิ่งรูดที่เจ็ดเหมือนเดิมนะคะวิ่งรูดที่เจ็ดเหมือนเดิมนะคะพี่ๆจ๋าอ่าไม่ชอบก็นำสี่กับห้าไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าพรุ่งนี้ระวังระวังตัวเดิมมาแล้วมาอีกเด้อพี่ๆจ๋า ตัวที่ต้องระวังคำนวณออกมา มีสี่คู่เลยนะคะสี่คู่เลยที่มาตัวเดิมนะคะ อ่ะพูดแล้วเดี๋ยวมาดูสูตรนี้กันก่อนละกันเนาะ อ่าตัวที่แอดเน้นในหลักเจ็ดนะคะก็คือเจ็ดศูนย์ระวังเด้อเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปดแล้วก็ เจ็ดเก้านะคะชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านเด้อพี่ๆจ๋าแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะสำหรับตัวแอดเองไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะอ่าถ้าเข้าก็ดีใจด้วยเนาะถ้าหลุดก็อย่าว่ากันเด้อพี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอให้ทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ